กล้วยฉาบอ่ะเขียนไปกล้วยฉาบเพราะฉะนั้นนะครับ หลังจากเราพูดเรื่องนี้ไปแล้ว กับเขียนไม่ถูก นะ หลังจากที่เราพูดกันวันนี้แล้ว กลับไปทุกท่านต้องกลับไปทำนะครับ เพราะมันสำคัญมากจริงๆ แล้วก็ถ่ายรูปส่งกลับให้อาจารย์ด้วยนะครับ ใครมีไลน์ก็ส่งมาในไลน์ของพลังปัญญาได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นจุดสำคัญที่เราจะเดินเข้าไปสู่ อีคอมเมิร์ซ ให้ได้ ถ้ารักษามาตรฐานไม่ได้ เราทำ อีคอมเมิร์ซ ไม่ได้ มาตรฐานสินค้าก็คือการที่เรานั้นจะต้องสามารถถอดขบวนการเหล่านี้ออกมาเป็นขั้นตอนให้ได้ นะครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
กล้วยเนี่ยมันทำได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยสาบกล้วยอบน้ำผึ้ง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นใครทำกล้วยฉาบก็ทำมาตรฐานสินค้ากล้วยฉาบ
ครับ
ใครทำกล้วยกวนก็ทำมาตรฐานสินค้าของกล้วยกวนนะครับ อันนี้อาจารย์จะพูดหลักการให้ แล้วกลับไปประยุกต์ในตัวของสินค้าของตนเองนะครับ การเริ่มต้นก็คือว่าให้รู้ว่าทำกล้วยอะไร กล้วยฉาบกล้วยกวน หรือจะทำแหนม หรือจะทำปลาหยองนะครับ ใส่เข้าไป หลังจากนั้นนะครับ ขั้นตอนแรกจะต้องเอาตัววัตถุดิบที่จะต้องทำเนี่ยมาเขียนออกมาให้หมดเลยว่าประกอบไปด้วยวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าต่อไปถ้าเราทำสินค้า เราต้องทำสินค้าตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวครั้งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรือทุกๆครั้งที่ปฏิบัติต้องมีคุณภาพดีเหมือนกันหมด นะครับ ต้องมีคุณภาพดีเหมือนกันหมด และเมื่อเห็นเป็นขบวนการ ก็จะสามารถก่อให้เกิด คุณภาพที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวอาจารย์จะยกตัวอย่างให้ฟัง แล้วท่านก็จะนึกถึงตัวเองออกทันทีว่าใช่จริงๆ และถ้าเรามีแผนผังตัวนี้จะง่ายต่อชีวิต ง่ายต่อการตรวจสอบ แล้วมาตรฐานสินค้าที่เราอยากได้ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานตัวไหน ก็จะได้ตามใจปรารถนาทุกประการ นะครับ เพราะฉะนั้นตีออกมาให้หมดวัตถุดิบ อ้าวกล้วยอะไร กล้วยน้ำว้า สุกหรือหาม หามเท่าไหร่ เห็นไหมครับ เกือบจะสุกแล้ว หามสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สุก อย่างนี้เป็นต้น หรือกล้วยสุก สุกมาแล้วกี่วัน อาจารย์เคยบอกแล้วว่า พยายามอย่าใช้คำพูดที่เป็นคำพูดคลุมเครือ เบลอเบลอ ถ้าตัวเราเบลอ คนอื่นอ่านจะเบลอไหมครับ เบลอ แล้วเบลอแบบไหน คิดไม่ออก เราเบลอเฉยๆยังคิดออก
แต่จำแม่นคำหนึ่ง
อ่า
ห้ามใช้คำว่าแก่
ห้ามจะ นี่เราเริ่มกันแต่เช้าเลยนะครับ